วิดีโอที่ท่านได้รับชมต่อไปนี้เป็นเทปเก่าที่นำมารีรัน วัตถุมงคลบางรายการอาจมีการปรับราคา หรืออาจไม่มีให้เช่าบูชาแล้ว สำหรับท่านใดที่สนใจวัตถุมงคล สามารถติดต่อสอบถามได้ทางเพจที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอในขณะนี้
เรื่องวัตถุมงคลประจำวันนี้
ครับ
นี่นะ ก๊อฟรีบครับเราจะจักเงียบมานาน
<laughs>
อันนี้นี่นานมากนะ
โอ้โห
เนี่ยนานจนลืมไปแล้ว ปลากัด
ประกาศ
อ่ามัจฉาเทวา
ตอนนี้กำลังดังเลยอาจารย์ปากัด
โอ้โหดังมากดังมากกำลัง fever แต่ที่ทำนานมากเลยนะ
นี่ก็นาน
นี่นานนี่ก็นานนานมาก
นานนานมากนานลืมอ่ะ ไม่รู้เก็บไว้ไหน
อืม อันนี้นานมากนานจนชนิดว่าไอเอเพิ่งไปเจอหรือเจอมันเนี่ยมั้ง
ไปขัดกล่องมาด้วย
อืม นั่นแหละมีตัวใหญ่กับตัวเล็กนะปลากัดมัจฉาเทวา ถามว่า วัตถุมงคลที่เป็นรูปลักษณ์ปลากัดอันนี้อันนี้เป็นของมหาภูสิทธิ์วัดพุตูนะ
อีกแล้วมา
อืม
อ่า
หาอีกแล้ว
วัตถุวัตถุมงคลมหาภูสิทธิ์นี่บอกเลยว่าอิทธิปาฏิหาริย์สุดๆเหมือนอาทิตย์ที่ผ่านมาสองอาทิตย์นี่ยังวันนี้ก็ยัง
ถูกต้อง
fever อยู่
ซับนาคา
ทรัพย์นาคาพญาทรัพย์แห่งพญานาคราชตะกรุดทรัพย์นาคา
เบิกแล้วเบิกอีก
อ่า ขอจนหมดวัดแล้วตอนนี้ที่วัดก็ไม่มี ไปขอมานี่ลามไปถึงที่ได้จากมหาภูสิทธิ์ที่ตลบสุดท้ายอาจารย์แขกต้องไปไล่ซื้อคนที่ได้จากมหาภูสิทธิ์ไปอ่ะ มาให้สมาชิกเช่ายี่ดูดิ
เพราะว่ารับปากไปแล้ว
หมดแล้วหมดอีก
หมดแล้วหมดอีกหมดแล้วหมดอีกทีแรกนะก็คนก็เฉยๆแต่พอเอาไปใช้ปุ๊บ เรื่องเรื่องเงินทองโภคโชคลาภโภคทรัพย์ที่มันเห็นเด่นชัดอ่ะ
ครับ
อืมเห็นเด่นชัดมากคนเลยชอบ
ใช่
นั่นแหละคนเลยชอบแล้วก็ส่วนใหญ่เอาไปที่จะฝันเห็นงู
อืม
อืม
อ่าคนส่วน
ส่วนใหญ่เลย
เกือบเกือบทุกคนอ่ะ
ใช่
สิบคนฝันเห็นงูสักหกคน
ฝันเห็นงูหรือว่าเจองู
เจองูอย่างเงี้ยถ้าถ้าหกคนเลยคราวนี้ อะไรนะ เออฝันเห็นงูรัดได้เมียเออยากได้
งูละ นั่นไง นั่นไง
<laughs> ฝันเห็นงูรัดเนี่ยเมียเออยากได้งูงูต้องตัวใหญ่ๆอ้วนๆกลมๆป่ะ <laughs>
ไม่ใช่ งูเผือกของพี่เอ็มเป็นงูเผือก
อ่างูเผือกอ่ะสาวเหนือเจ้าเจ้างูเผือก คราวนี้
ย้อนกลับมาปากัดก่อนอาจารย์
มัจฉาเทวากัน
ครับ
ก็คือปลากัด ปลากัดเนี่ยหล่อด้วยเนื้อนวะโลหะมหาชนวน
มีเนื้อเดียวใช่ไหมอาจารย์ที่อาจารย์ออก
มีเนื้อเดียวเลย
มีเนื้อเนื้อเดียวนะนวะครับอืม
เนื้อเดียวเลยมีเนื้อเดียวเลย ก็คือเนื้อนวะโลหะมหาชนวน
อืม
เนื้อนวะโลหะมหาชนวนนี่เราสะสมมาตั้งแต่ มันจะเนื้อเดียวกับขุนช้าง
อืม
อืม
เนื้อเนี่ยจะเนื้อเดียวกับขุนช้างก็คือชนวนโลหะเดียวกันเลยกับขุนช้าง
อืม
อ่าเนื้อนวโลหะมหาชนวน
ค่ะ
ขุนช้างน่ะองค์ละเท่าไหร่
สองพันห้า
อ่าขุนช้างน่ะองค์ละสองพันนะ
ตัวพันห้า
สองพันห้า
อ่าสองพันห้าใช่ไหม
ครับ
ใช่
แล้วก็ประกาศนี่มันมีราคาอยู่เท่าไหร่นะ
อาจารย์จะบอกราคาเลยอ๋อราคาออกไปแล
เออบอก บ้อกไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจำไม่ได้
ว เจ็ดร้อยกับพันห้า
เท่าไหร่นะ เออใช่ไหม ตัวใหญ่พันห้า
ใช่ ใช่
ตัวเล็กเจ็ด
เจ็ด
เจ็ดร้อย
ร้อย
ร้อย
อ่าอันนี้ เนื้อนวโลหะมหาชนวน ถามว่าดียังไงก่อนอันนี้ราคานะ
อืม อืม
ก็คืออันนี้พันห้าอันนี้
ค่ะ
มัจฉาเทวา
เจ็ดร้อยมัจฉาเทวามัจฉาก็คือปลาเทวาก็คือปลาเทวดา
อืม
อืมปลากัดเทวดา
มัจ มัจฉาเทวามีสองขนาดนะครับขนาดใหญ่พันห้าขนาดเล็กเจ็ดร้อย
ขนาดใหญ่พันห้า ใช่รันเลขทุกตัว
รันเลขทุกตัวแล้วก็
อ่าไม่ต้องห่วง
เนื้อเดียวกับขุนช้าง
เนื้อนวโลหะมหาชนวน
ครับ
อันนี้ เราตอนที่เราจะทำมัจฉาเทวาเนี่ยเราก็ไปกลางตำรา
อืม
กลางตำรามนจินดามณีมหาลาภบทใหญ่ของพ่อท่านเขียว
อืม
อืมกำลังจะถามเลย
อ่าเป็นวิชาของพ่อท่านเขียววัดห้วยเงาะมัจฉาเทวาเนี่ย คือเราจะเห็น คือท่านบอกว่าวิชาเนี่ยได้รับตกทอดมาตาหลวงบอกได้รับตกทอดมาหลาย หลายชั่วรุ่นแล้ว
ค่ะ
ครับ
อ่าแต่วิชาเนี่ยท่านคัดลอกมาจากอาจารย์ดำวัดนางโอ
จะดำวัดนางโอ
ดำ
จัน
ดำ
หลวงพ่อดำ
ดำ หลวง
หลวงพ่อ
วัดนาง
พ่อดำ
ดำ
โอ
วัดดาโอ
นาง
นางโอ
นางโอ
อ่า วัดนางโอจังหวัดปัตตานีซึ่งเป็นอาจารย์ท่านนี่แหละ
ครับ
ในตำราเรื่องนี้เราบอกว่าอ่าได้ได้คัดลอกมาจากหลวงพ่อศรีพุทธ
โอ้โห
อ๋อ
วัดมะเดื่อทอง
ก็มาผูกกับอ่า
อ่าวัดมะเดื่อทองอีกทีหนึ่ง
อ่า ครับ
คราวนี้ ในตำราได้บอกว่า เราจะเห็นว่าวิชามนจินดาคือเรียกเนื้อเรียกปลา
อ่ะใช่
ใช่ไหมเรียกเนื้อเรียกปลาก็คือเรียกเนื้อที่ เอ่อที่อยู่ในป่าเรียกปลาที่อยู่ในน้ำ
ในป่า ค่ะ
ครับ
ก็คือเป็นอาหารเป็นโภชนาหารของคนในยุคนั้น
ไม่อดแน่นอน
อ่าในยุคนั้น เกจิอาจารย์ที่สร้างมัจฉาเทวาดังแบบมีชื่อระดับประเทศ
อ่ากำลังจะถามอาจารย์ว่าคนที่ช่างปากัดเนี่ยดังที่สุดคือใคร
อ่า มึงก็รู้จัก หลวงพ่อปานบานงโคไง
อ๋อที่เป็นรูปทรงปลาปลากัดใช่
ฮะ
อ่าพระ
ไหม
อ๋อ
ทรงปลากัดเนี่ย
ทรงปลากัดปลาหมูปลาอะไรสัก
อ๋อปลากัด
อ่า
อย่างงาน
บอกเคยเห็น
ปลากัด
ปลาจีน
แต่ปลาตะเพียน
ไม่ใช่
ปลากัดเลย
ปลาตะเพียนเป็นหลวงพ่อจงกับหลวงพ่อเต๋แต่นี่เป็นรูปรูป
อ่า
อ๋อ
รูปองค์พระที่
ใช่
พระพุทธแล้วก็ข้างล่างเป็นปลาเป็นสัตว์หกชนิด
นั่นแหละก็คือนั่นแหละ
อ๋อ
เหมือนกัน
อืม
หลวงพ่อปานบานงโคเนี่ยท่านท่านผูกมาจากอ่าห้าร้อยชาติ
อืม
พระพุทธเจ้าห้าร้อยชาติ
อ๋อ อืมครับ
แล้วก็หนึ่งในนั้นคือเสวยชาติเป็น
ปลา
พญาปา
อืม
อืม
อ่าเป็นพญาปาแต่เหตุผลที่เอาประกาศเนี่ย เพราะประกาศเนี่ยมันมีคุณวิเศษในตัวสูงมาก
อ่าอาจารย์ลองพูดเลยคุณวิเศษยัง
อ่า
พุทธคุณมียังไงอะคะดียังไงอาจารย์ปลากัด
ไงอาจารย์ ถึงเป็นปลากัด
เรื่องเสน่ห์เมตตามหานิยมไม่ชนะประกาศนะ
ปลากัดนี่นะ
ใช่อะไรก็ไม่ชนะประกาศ
ยังไงอ่ะ
เพราะอะไรอาจารย์
ปลากัดมองตาก็ท้องอะนะ
อ๋อเขา
อ่
อ๋อโอเคโอเค
ถือเขาเขาถือเคสอย่างนี้เลย
า
ยังยัง
อ้าว
เขาถือเคสอย่างนี้เลยมองมองตาก็ท้อง
ใช่แค่มองหน้าก็ท้องแล้วจริงไหมปลากัดอ่ะ
อ่าจริง
พี่เออย่าไปมองหน้าผู้หญิงนะเวลาใช้ประกัด
อ่า ใช่ไหม แค่มองหน้าก็ท้องแล้ว
อืม เอ้ยก็เหมือนเป็นมหาเสน่ห์แค่มองหน้าก็อาจจะมีอาจจะชอบเราก็ได้
ถูกไม่ต้องว่าคาถาเลยแค่จ้องตากันก็ท้องได้
อืม
โอ้โห
อะ
อืมอืม
ก็คือฝ่ายตัวเมียนี่เกิดเกิดความใคร่กระตุ้นฮอร์โมนถึงขั้นตั้งท้องได้เลย
ย โอ้โห
อืม
อ่าถึงว่าในเรื่องเสน่ห์นี่โคตรอภิมหาโคตร
อ่า
แต่คนอ่ะมองข้ามนะ
อันเนี้ยมันเป็นเรื่องหนึ่งที่
อ่า
ที่อาจารย์เคยพูดว่าขุนช้างขุนแผน
อ่าใช่ใช่
อ่า
เมื่อก่อนคนฮิตเหลือเกินขุนช้างไอ้ยขุนขุนแผนขุนแผน
ใช่ใช่
<laughs>
แต่ขุนช้างก็มีดีซ่อนของเขาอยู่
อ่าใช่ถูก
อ่า อันนี้ปลากัดนี่ไม่ธรรมดานะมองหน้าก็ท้องแล้ว
อืมอืม
อืม
และอีกอย่างหนึ่งที่บูรพาจารย์โบราณเนี่ยนิยมปลากัดเพราะว่าปลากัดอ่ะ เป็นยอดนักสู้
อืม
อืม
ปลากัดนี่นะ ถ้าเป็นปลากัดไทยแท้นะ
อืมประกัดหม้อเนี่ยอ่าประกัดหม้อ
ปลากัดหม้อปลากัดโบราณคือปลากัดหม้อ
ประกัดหม้อ
ไม่มีที่จับลงไปแล้วมันไม่กัด
อืมไงก็สู้อะนะสู้จนตัวตายอะ
ยังไงก็สู้เหมือนกับคนอ่ะคนเราจะถึงสุดยอดแห่งชีวิตได้ คือตัวเองต้องสู้
อืม
และต้องสู้แบบถึงที่สุดด้วย
อืม
มันถึงจะถึงสุดยอดแห่งชีวิตได้ถ้าใครรู้ประวัติอาจารย์แขกอาจารย์แขกสมัยก่อนเนี่ยโอ้โหคำว่าสู้ชีวิตน้อยไป
จะถามว่าเป็นซูเปอร์แมน
เพราะทำไปทุกเพราะทำทุกอย่างอาจารย์
ทุกอย่าง
จากติดลบอ่ะ
นะกว่าจะมีวันนี้ได้นี่บอกเลยว่าทำมาทุกอย่าง
ถ้าคนดูตามเรามาตลอดอาจารย์จะพูดมีบางเทปอาจารย์พูดว่าเมื่อก่อนอาจารย์แย่ขนาดไหน
โอ้โหโคตรโคตร
ใช่
กินน้ำต้มปลาผักบุ้งอาจารย์ที่อาจารย์เคยบอกเอา
ผักบุ้ง
<laughs>
ผักบุ้งมาต้มกิน
สามวันติด
ฮะถึงบอกว่าถ้าใจเราสู้นะทุกอย่างมันก็ดีเหมือนเนี่ยบางคนช่วงที่ว่าชีวิตกำลังหล่นๆถ้าใจเรายังสู้กูทำทุกวันนี้ให้ดีที่สุดทำทุกวันนี้ให้ดีที่สุดทำวันนี้ให้ดีที่สุดสู้ยืนสู้ไปยืนสู้ไป
อืม
มันต้องเป็นของเราสักวัน
อืม
อืม
นะ ในเรื่องความอดทนและการสู้เนี่ยไม่มีอะไรชนะประกัด ในการสู้นะ ประกัดเนี่ยนอกจากที่สู้ชีวิตแล้วเนี่ย ตัวของประกัดเองเนี่ยสามารถอยู่ได้ในน้ำไหลเชี่ยวด้วยนะ
น้ำไหลเชี่ยว
น้ำน้ำในป่าประกัดทุ่งสมัยก่อนเราต้องไปหาตามนา
อืมอืม
แล้วมันจะอยู่เนี่ยก็คือน้ำที่ไหลเลย อยู่ในน้ำไหลเชี่ยวๆซึ่งปลาปกติจะอยู่ไม่ได้
อืม
แต่ตัวมันเนี่ยมันจะหาความหยุดนิ่งของน้ำที่ไหลเชี่ยวได้
แล้วก็อยู่ตรงนู้นแล้วก็อยู่ตรงนั้นอืม
เพื่ออยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีสัญชาตญาณแห่งการเอาตัวรอดสูง
อ๋อเป็นนักสู้ด้วยเอาตัวรอดเก่งด้วยง่าย
อ่าเอาตัวรอดสูงบุรพาจารย์โบราณเห็นจุดนี้
ๆอืม
อืม
เขาก็เลยเห็นนิยมชมชอบประกัด
อืม
อ่าและตัวประกัดเองเนี่ยก็มีความสวยงามหลากหลายสี
อืม อืม
คนเนี่ยชอบนั่งดูนั่งจ้องนั่งมองนิยมชมชอบประกัด
อืม
นักเลงโบราณสมัยก่อนมีของการละเล่นอยู่แค่สองอย่าง ปลากัดกับไก่ชน
ตีไก่ ตีไก่กัดปลา
อืม
อ่าตีไก่กับกัดปลา
กัด อืม
เป็นของการเล่นของคนโบราณเลยสองอย่างเนี่ยตีไก่กับกัดปลา
อืม ใช่
ที่สุดยอดที่สุดแต่ปัจจุบันนี้ปลากัดกลายเป็นแฟนตาซีไปแล้ว
ครับ
อ่าใช่
อ่า
ไอเอบอกตัวล่าสุดประมูลเท่าไหร่นะ เจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่นมีหน้ากากมีหน้ากาก
ใช่ไหมปลากัด ปลากัดแฟนตาซีใช่ไหมอ่า
ใช่ คือเมื่อก่อนตอนที่คิดอาจารย์ธงชาติตัวเป็นล้าน
นั่นแหละ นั่นแหละ
ตอนใหม่ๆทำเป็นธงชาติไทยได้
<laughs> ถึงบอกว่าปลากัดนี่มันมีคุณวิเศษในตัวเยอะ ถามว่าถ้าเรามาบูชาติดตัวแล้วเราได้อะไร
อืม
เราได้ความเป็นเมตตามหานิยมแห่งปลา
อืม
แล้วมันแล้วมหาเนี่ยเสกด้วยมนต์คาถาปลาช่อน
กระถาปลาช่อนเนี่ยนะ
อ่าคาถาปลาช่อนก็คือเสกด้วยวิชามัจฉาก็คำว่ามัจฉาเทวาผูกไว้ด้วยหัวใจของพญามัจฉาทั้งหมด
อืม
ไม่ว่าจะเป็นคาถานางเงือก
อืม
กระปาว่าด้วยเรื่องเสน่ห์
ครับ
เมตตามหานิยมคาถาปลาช่อน
อืม
ปลาช่อนเนี่ยเป็นตำนานโบราณในสมัยพุทธกาลมีมีปลาช่อนเนี่ย นอนอยู่บน นอนอยู่บนไอ้ บน
โขดหิน
ไม่ใช่ขอหิน
เลน
เลน
นอนอยู่บนเลน
เลน
ที่เป็นถนนยังไงก็จะตายอยู่แล้วถ้าฝนไม่ตกคือตาย
อืม อืม
ปลาช่อนเนี่ยได้ว่าคาถาบทหนึ่ง สรรเสริญ
พุทธเจ้า
กระเทือนไปถึงพระอินทร์
อืม
พระอินทร์อยู่เขาเรียกร้อนอาจก็คือร้อนพระแท่นที่นั่งเนี่ย
ที่นั่งร้อนเลย
อยู่ไม่ติดเอ้ยเกิดอะไรขึ้นก็เลยส่อง ส่องแว่นพระอินทร์โบราณเขาบอกนะพระอินทร์จะมีแว่นขยายส่อง
อ่า อ่า
มีแว่นขยายเหมือนปัจจุบันนี้เลยมีกล้องส่องทางไกล
อืม
สมัยก่อนไม่มีใครรู้จักก็เลยแว่นขยาย
อืม
ก็ดูถึงคนลำบากก็เห็นปลาช่อนเนี่ย ร้องเวทนาว่าลำบาก
อืม
พระอินทร์ก็เลยเสกฝนให้ตก แล้วปลาช่อนเนี่ยก็เลยเลื้อยไปตามทางฝนแล้วรอด
อ
อ่าคาถาบทนี้เขาก็เลยเชื่อว่าหนึ่งเอาไว้เรียกฝน
ืม
สองเลยภาวนาไว้ยามเราเข้าคับขันแล้วเราจะรอด
อ๋อก็เหมือนปลาช่อนที่เล็กอ่า
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราพบประกาศตัวเรากำลังจะแย่จะตายหายแล้วเนี่ย
ถ่ายหา
มึงก็จะรอด
อืมนี่คือคือ
อ่า แล้วก็
ตามความเชื่อ
อีกอย่างหนึ่งคือหัวใจปลาตะเพียน
อื
ปลาตะเพียนอืม
ม
อ่าก็คือมัจฉาเทวานี่เป็นวิชาที่รวบรวม
เพราะ ปลาทั้งหมด
ปลาทั้งหมดแต่อยู่ในรูปลักษณ์ของปลากัดเท่านั้นเราเลยตั้งชื่อว่ามัจฉาเทวา
อืม พอเมื่อกี้ที่เป่าพูด
มีปลาตะเพียนเป่าด้วย
อาจารย์อย่างอย่างอย่างปลาตะเพียนมาดีตรงไหนเพราะว่าหลวงพ่อเต๋หลวงพ่อจงสร้างปลาตะเพียนมาเยอะๆอย่างเงี้ย
ปลาตะเพียนเนี่ย คือเด็กสมัยก่อนเนี่ยเวลาเกิดมาเขาจะให้จ้องมองปลา
อ่าใช่
ใช่ใช่
ตะเพียน
ใช่ใช่
อ่าปลาตะเพียนเนี่ยมันเป็นปลาน้ำจืด
ครับ
เหตุผลที่ทำไมทำไมปลาตะเพียนมาถึงดีมันก็เหมือนกันย้อนกลับไปในสมัยพุทธกาลเหมือนกัน มันมีพญาปลาตะเพียน
อืม
อ่าก็คือตะเพียนเงินตะเพียนทองคู่หนึ่งผัวเมีย
อ่า
นี่คือตำนานปลาตะเพียนปัจจุบันกูก็ยังไม่เห็นใครไล่ฟังนะแต่ดวงดีว่ากูได้ฟังจากอาจารย์มา
ครับ อืม
คือมีพญาปลาตะเพียนตะเพียนเงินกับตะเพียนทองในนี่สมัยพุทธกาล
ครับ
เป็นสองผัวเมียแล้วไปเจอชาวนา
ครับ
ไปเจอชาวนาที่มีใจบุญสุนทาน อ่ามีใจบุญสุนทานแต่ทำนาเท่าไหร่ก็ไม่รวย อ่าทำนาเท่าไหร่ก็ไม่รวยแล้วก็ได้เอาลำลำข้าวเนี่ย ไปโปรยให้ปลากิน
อืม
โปรยให้ปลาปลาปลาตะเพียนคู่เนี้ยผัวเมียคู่เนี้ยกินอยู่ตลอดเวลา จนปลาตะเพียนเนี่ยสลัดเกล็ด สลัดเกล็ดเงินกับเกล็ดทองให้เอาไปขายก็เลยร่ำรวย
อ
อ๋อเป็นเกล็ดเงินเกล็ดทองอะนะ
ืม
อ่าก็คือเกล็ดของตัวเองเนี่ยสลัดออกมาให้เอาไปขายก็เลยเกิดความร่ำรวย
อ่า อืม อืม
ก็เปรียบเสมือนว่าได้เงินได้ทองจากปลามา
อืมอืม
อ๋อ
เด็กเนี่ยเวลาเกิดมาบุรพาจารย์โบราณเนี่ยเขาจะให้ค่อยด้วยปลาตะเพียน
อืม
เปรียบเสมือนเด็กเนี่ยมองปลาคือมองปลาเงินปลาทอง
อืม
ให้พ่อแม่ อ้อนวอนปลาเงินปลาทองเนี่ยให้สลัดเงินสลัดทองให้พ่อแม่
อ๋อเพื่อให้พ่อแม่มีฐานะ
อ
ให้
ขึ้น
ื
พ่อแม่ร่ำรวยนี่คือ
ม
อืม
เด็กเนี่ยบริสุทธิ์เวลาขออะไรเนี่ย
จะมักจะสำเร็จอืม
มันจะบริสุทธิ์ นี่คือบุรพาจารย์โบราณก็เลยให้เด็กเนี่ยมองปลาตะเพียน
อืม
เพราะตอนนั้นตอนที่เราไปเรียนวิชาทำปลาตะเพียนเนี่ยอาจารย์พ่อดัวเนี่ยก็เล่าเรื่องนี้ให้ฟัง
อืม
แกบอกว่าเราจะเรียนอะไรเนี่ยเราต้องรู้ที่มาของมันก่อน
อืม
อ่าเราต้องรู้ที่มาของมันก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยวิชาปลาตะเพียนหัวใจมันจริงๆคือหัวใจแม่โพธิ์ศพ
อืม
แต่คนมันไม่ค่อยรู้นะไปลงปลาตะเพียนอะไรกันไม่รู้
อ๋อ
คือสายสายใครสายมัน
อืมอืม
อ่าถูก
แต่สายเราเนี่ยคือเรียนมาจากพ่อลำดวนสมบูรณ์
อืม
ซึ่งพ่อลำดวนเนี่ยเรียนมาจากหลวงปู่ทองวราโยธา
อืม
วิชาที่ลงปลาตะเพียนเนี่ยเป็นหัวใจแม่โพธิ์ศพ เพราะว่าปลาตะเพียนในตำนานอยู่ได้ด้วยลำก็คือเศษข้าวของแม่โพธิ์ศพ
อืม อ๋อพี่กี้ที่บอกอาจารย์บอกให้เรากินข้าว
อ่าก็คือพอได้กินข้าวของแม่โพธิ์ศพปลาตะเพียนถึงสลัดเกล็ดเงินเกล็ดทองให้กับชาวนา
อืม อืม
อ่าคาถาบทเนี่ยก็ถูกเสกในมัจฉาเทวา
อืม
เปรียบเสมือนถ้าเราพกปลาที่ติดตัวเนี่ยเงินทองก็จะอยู่กับเรา เราก็จะได้เงินได้ทองอยู่ตลอดเวลานี่คือเคสของปลาตะเพียนแต่ปัจจุบันเนี่ยมึงไปถามดิไอคนที่บูชาปลาตะเพียนมันรู้ไหม
อืม
มันไม่รู้หรอกปลาตะเพียนเออกูก็บูชาเหมือนเขาแต่ประวัติอะไรไม่ได้รู้เรื่องหาเลย
อ่า
อาจารย์แล้วอย่างมัจฉาเทวาที่เป็นรูปรูปรูปทรงแบบว่าเป็นนวะหล่อเป็นตัวองค์เป็นตัวปานเนี่ยมีกิจิท่านอื่นเคยสร้างไหมอาจารย์
อืม ไม่เคยเห็นนะ
ไม่เคยเห็นนะอาจารย์นะ
ไม่เคยเห็นถ้าเสกเราก็ยังงงว่าเราคาถาบทไหนเสกกันนะ
เออ
เออมีนะมีมีหลายๆหลวงพ่อนะมีหลวงพ่อหนึ่งคาถานะกัดกัดกัดงับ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 
จริงเหรออาจารย์
ผมก็เก่งอยู่ปาจีเนี่ย
แล้วของเรามีคาถาไหมอาจารย์อะชุดเนี้ยของเรามัจฉาเทวาเราเนี่ย
ไม่มีนะคาถา
งัดกัดกัดงับงับงับ
กูก็
อาจารย์
งับ
จะให้กัด
เอาไหมกัดกัดงำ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 
<coughs> ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ตำราเนี่ย เขาว่าด้วยคาถาหัวใจแม่โพธิ์ศพถ้างั้นเดี๋ยวให้คาถาหัวใจแม่โพธิ์ศพไปบูชาแล้วกัน
อ๋อเหมือนให้
อืม
อ่าก็เปรียบเสมือนกับเรา
ให้ให้ให้ปลากิน
แต่มันจะให้คาถาแม่โพธิ์ศพเดียวก็ไม่ได้นะเพราะมึงเสียด้วยคาถาหัวใจปลาช่อนด้วย
อือหือ
เสกด้วยคาถาหัวใจนางเงือกด้วย
งั้นยังไงอาจารย์เยอะจัง
อ่าแต่จริงๆอ่ะมันต้องว่าด้วยคาถาอ่ามนจินดา เพราะงั้นเอามนมนจินดาไปเพราะอันนี้มันอยู่ในตำราวิชามนจินดา
อ๋อ ไม่ใช่กัดกัดกัดงำงำงับนะอาจารย์
กูก็งงเหมือนกันไปเอามาจากไหนอ่ะ คือแล้วก็เนี่ยเสกด้วยคาถามนจินดาด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยปลาเนี่ยมันมีคุณวิเศษดีในตัวเยอะมาก
อืม
อันนี้ราคาพันห้านะตัวใหญ่
อ่า
ตัวเล็ก
เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อย
อ่า
ถ้ามึงเทียบกับขุนช้างเนี่ยน้ำหนักเท่ากันเลยนะ
อืม
คือเหตุผลที่ออกราคานี่นะเพราะว่ามหาผู้สิทธิ์ขอบอกพี่แขก
ใช่ไหมอาจารย์ราคาเนี้ย
เอ่อให้ชาวบ้านเช่าได้ให้ชาวบ้านเช่าได้เลยนะ
ใช่ไหมอาจารย์ราคาเนี่ยใช่ใช่ไหม
ฮะ ราคานี้เลยใช่ไหม
ใช่ใช่ไหม
ไม่รู้ดิใช่ป่ะ อ้าวเดี๋ยวดูในนี้ก่อน
บอกไปแล้วจ้ะ
เออว่ะบอกไปแล้วด้วยนะ
เป่าเป่า คุ้นๆว่าเจ็ดร้อยกับพันห้าอยู่นะ
เออ
แต่ไม่รู้อ่ะใช่หรือเปล่า
ใช่ตัวเล็กเจ็ดร้อยตัวใหญ่พันห้านี่ไงมัจฉาเทวา
โอเค
ต่างกันไหมอาจารย์
ฮะ
ตัวใหญ่ตัวเล็กสบายต้องถามอยู่แล้วเอาตัวใหญ่ดีตัวเล็กดี
คือให้คนเช่าได้มากกว่าคือตัวเล็กเนี่ย ปลากัดที่แฝงคอได้นะ
ห้อยคอได้
อาจารย์
ห้อยคอได้ใส่
พก
อาจารย์
พวงกุญแจได้
พกสูงพกต่ำได้หมด
อาจารย์บอกว่า
ได้ได้หมด
อย่างปลากัดนี่คือพรางตัวด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
ปลากัดเนี่ยก็คือมันเอาตัวรอดไงอย่างที่บอกอะกระแสน้ำมันไหลเชี่ยวเนี่ย
อืม
ตัวมันเองเนี่ยมันยังหาจุดนิ่งของน้ำแล้วอยู่ได้
อืมอืม
คือต่อให้อุปสรรครุนแรงแค่ไหนนะเราก็จะหาจุดที่เราเอาตัวรอดได้
อืม
อ่านั่นคือปลากัดส่วนหัวใจปลาตะเพียนเมื่อกี้นะ ว่าในเรื่องหัวใจปลาตะเพียนมาแล้วใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ย
ครับครับ
ใช่
คือประวัติความเป็นมาปลาตะเพียนรู้แล้วนะเมื่อกี้นี้เข้าใจใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
มีอีกบทหนึ่งสำคัญมากหัวใจปลาวาฬ
ฮะ
อืม
จริง และหาคนรู้น้อยมาก
เดี๋ยวเพิ่งอาจารย์ไอชุดนี้เสกหัวใจประวานด้วยอาจารย์
รวมคาถามัจฉาเทวาเลยก็คือเกี่ยวกับเรื่องปลาในตำราบนจินดาทั้งหมด
ปลาทั้งหมด คาถาปลาวานเนี่ยอาจารย์
ใช่กามปลาวาฬ
กามปลาวาน
สัตว์ที่อยู่ในน้ำ อะไรตัวใหญ่กับปลาวาฬบ้าง
ไม่มี
อ่า กาม
อ๋อกามมัน
อืมแล้วก็กามของคน
อืมได้ได้ทั้งคู่เลยเหรออาจารย์
นี่เห็นไหม คือ คนเรามนุษย์จะเกิดเพศสัมพันธ์ได้คือต้องเกิดกาม
อืม
เหมือนกัน คาถาตัวเนี้ยมันเป็นคาถาปลาวาฬซึ่งเป็นคาถากามปลาวาฬ
อืม
มันเป็นวิชาการเคี่ยวสีผึ้ง
ที่อาจารย์เคยพูดครั้งหนึ่ง
อ่าเป็นวิชาการเคี่ยวเคี่ยวสีผึ้งของคนโบราณ
อืม
ของพวกยาวีโบราณ
อ่า
เขาจะว่าด้วยมนต์คาถากามปลาวาฬ
อ่า
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้มันมัจฉาไง
อืม
มันรวมทุกอย่างจ้องตาก็ท้องว่าว่าได้แล้ว
อืม
เราก็ต้องเอาให้จริงโดยการเสก เนี่ยกามปลาวาฬลงไปมนต์กามปลาวาฬ
ที่อาจารย์บอก มาเป็นมหาเสน่ห์ด้วยก็คือเรื่องนี้
โคตรโคตร
อืม
บอกเลยว่าโคตรโคตร
อืม
แล้วก็หัวใจปลาไหล
ปลาไหลอีก
ปลาไหลเผือกหัวใจปลาไหลเผือกปลาไหลเผือกเนี่ยมันจับไม่อยู่
อืม ใช่มันลื่น
อ่า
เนื้อมันลื่นเวลาใครจะมาทำอะไรเราเนี่ยมันจะลื่นลื่นลื่นไปหมดอ่ะ
อืมอืม
เราก็เลยตั้งชื่อว่ามัจฉาเทวาเพราะเราเสกด้วยหัวใจของว่าด้วยเรื่องปลาทั้งหมด
ครับ
ที่มีอยู่ในตำราตำราที่เรามีแล้วก็ตำราในมนต์จินดาเลย
อืม
อืม
แต่ตำรามนต์จินดาเนี่ยจะว่าด้วยเรื่องมนต์พระสัง เรียกเนื้อเรียกปลา
เอาสั่งเรียกเนื้อเรียกปลา
แล้วก็ว่าด้วยเรื่องมนต์ปลาตะเพียนเท่านั้นแต่คราวนี้พอเราเสกกับมหาเสกสองคนรวมกันช่วยกันเสกแล้วก็พ่อตาเขียวก็เสกนะ
อืม ครับ อ๋อมัน
ตาหลวงก็เสกนะรุ่นเนี้ย
อ๋อรุ่นนี้ตาหลวงเสกด้วยอืม
อ่าตาหลวงตาหลวงเขียวก็เสกนะรุ่นเนี้ยมีรูปตาหลวงก็เสก
อืม อืม
อันนี้พอเราเสกเสร็จปุ๊บ ก็คือสหรวมมิตรช่วยกันเสกเนี่ย ก็อัดทุกอย่างที่มีลงไปเลย ด้วยความที่มันไม่สามารถทำเป็นครั้งที่สองได้เราเลยเก็บมานานมากจริงๆจะไม่มีจำหน่าย
อืม
แต่ช่วงนี้ปลาแฟนตาซีกำลัง fever
ปลาแฟนตาซี
<laughs> แล้วเราก็พอเราถ่ายรูปไปเนี่ยมีหลายๆสำนักเริ่มจะสร้างประกาศแล้ว
จะทำเหมือนกันละอืม
เออก็เลยบอกก่อนเลยกูทำมานานละ
อืม
แค่คนรู้ว่ามีตั้งนานละ
อืม
กล่องนี้ก็สั่งเฮเอทำที่หลังแต่ก็ทำนานแล้วเหมือนกันนะ
วิสาพลาสติก
เป็นปีแล้วนะสั่งเฮเอทำมาเป็น้ปีแล้วนี่
โอ
อืม
อันนี้ชุดเดียวกันกับกฐินปีที่แล้วมั้ง
อืม
อ่า
ได้หรือเกินด้วย
เกินอันนี้ตั้งแต่กฐินวัดอ่าสันติวิหารเนาะ
เออ
โอ้โหโหโหของพี่ชัย
เออเนี่ยกล่องนะกล่องแต่พระทำก่อนได้อีกนะ
โอ้
อ่าปลานั้นทำก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยมัจฉาเทวามันดีทุกเรื่อง
โห อืม
ไม่ว่าจะพาเราไปหาลาภ
อืม
ไม่ว่าจะพาเราพ้นจากอุปสรรคไม่ว่าจะเกี่ยวกับเรื่องเงินทองไม่ว่าจะเกี่ยวกับเรื่องเมตตามหานิยมอ่ารวมถึงคงกระพันด้วยนะ
คู่ เสน่ห์ อืมอืม
โคกระพันด้วยอาจารย์
อ่าคงกระพันด้วยรับประกันว่าคงกระพันด้วยอ่า
แต่บางคนก็บอกว่าห้อยปลาพวกเนี้ยหากินเก่ง
ใช่ปลามันหากินเก่งปลามันอยู่ในน้ำแม่น้ำกว้างใหญ่มันยังหากินได้
อืม อืม
ใช่ไหมเรา
อืม
เราอยู่กับในเมืองคนเยอะแยะมากมายเขาบอกเงินมีทุกที่ถ้ามองเห็น
อืม
ใช่
เราพกปลาก็เปรียบเสมือนกับช่วยหาเหยื่อ
อืม
อ่าช่วยหาเหยื่อไปในตัวไอ้ตัวใหญ่ที่พันห้าตัวเล็กนี่เจ็ดร้อย
ครับ เจ็ดร้อย
ค่ะ
เออราคาไม่ผิดเมื่อกี้ดูแล้ว
ครับ
เฉพาะค่ากล่องก็หลายตังค์นะอ่านั่นแหละ
ส่วนสมาชิกที่อยากเช่าวัตถุมงคลหรืออยากตรวจดวงเนี่ยสามารถตรวจได้ทางเพจกอล์ฟ มันตระสยามครับ
แล้วเพจร้านพระเครื่องมีมีตังห้างพันทิพย์งามวันชั้นสองค่ะ
ครับแล้วก็เพจสุดท้ายนะครับเพจรายการมันตระสยามนะครับ
จ้ะ
ในวันนี้นะครับผมกอล์ฟ มันตระสยามครับ
เป่ามีตังจ้ะ
ครับขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับแล้วรอกับเพื่อนใหม่ในรีวิวครั้งหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ